สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Snake Eyes G.I. Joe Origins หนังที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของตัวละครอย่าง Snake Eyes ตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มต้นรับการฝึกฝน เป็นนักรบนินจาของกลุ่มญี่ปุ่นโบราณ และมีเพียงผู้ที่ผ่านการทดสอบครั้งนี้เท่านั้น ถึงจะได้รับเลือก และร่วงรู้ความลับของพลังที่ถูกซ่อนอยู่ในอัญมณีสีแดง เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากขึ้นไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่เรื่องราวของวัยเด็กของ Snake Eye ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งพ่อและตัวของเขานั้น พวกเขาทั้งคู่นั้นก็อาศัยอยู่กันอย่างสันโดษตามประสาพ่อลูกภายในป่าลึก แต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาที่ด้านในบ้านของพวกเขา พร้อมกับจัดการฆ่าปิดจ็อบพ่อของเขา จนตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ตัวของพระเอกนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรพ่อของเขาได้เลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ทางด้าน Snake Eye เขาก็ได้แต่รอวันที่ตัวของเขาจะเติบใหญ่ และได้มีโอกาสกลับมาล้างแค้นให้กับพ่อของเขา ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้พระเอกเขาก็ได้โตกลายเป็นนักสู้ใต้ดิน ที่มีทักษะการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งความสามารถของพระเอกนั้นมันก็ดันไปเข้าตาของแก๊งยากุซ่าขาโหด อย่างเคนตะทากามุระ เขาก็เลยพูดยื่นข้อเสนอกับพระเอกไป ว่าฉันก็ต้องการคนอย่างนายเข้าร่วมแก๊ง และถ้าหากนายยอมตกลงนั้นแล้วก็ ฉันก็จะลากคนที่ฆ่าพ่อของนาย มาให้ตัวของนายนั้นจัดการ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าพระเอกเขาจะพยายามหาตัวคนที่ฆ่าพ่อของเขายังไง เขาก็ไม่เคยหาพบ ครั้งนี้เขาตัดสินใจรับข้อเสนอของเคนตะและยอมทำงานให้กับเขา หลังจากนั้นเคนตะก็ส่งพระเอกให้มาทำงานให้กับเขาที่ท่าเรือ และหลังที่เคนตะสามารถจับตัวทอมมี่ญาติของเขาที่แอบเข้ามาทำงานเป็นสายลับให้กับกลุ่มอาราชิคาเกะ เคนตะต้องตัดสินใจให้บททดสอบแรกกับพระเอก ในการร่วมงานกับเขา นั่นก็คือให้พระเอกนั้นทำการยิงปิดจ็อบทอมมี่ทิ้งซะ แต่ทว่าพระเอกกลับยิงปืนลงพื้น พร้อมกับช่วยทอมมี่หนีฝ่าวงล้อมของพวกแก๊งยูกุซ่าที่แอบลักลอบขนปืนเถื่อน คราวนี้ล่ะ พวกเขาทั้งคู่ก็โชว์ลีลาทักษะการต่อสู้ ทั้งนินจา ทั้งศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ พวกเขาก็ร่วมด้วยช่วยกัน จัดการลูกน้องของเคนตะนับร้อยคน และสามารถหนีออกไปจากท่าเรือนี้ได้สำเร็จ แต่ทว่าตัวของพระเอกเองนั้น เขาก็ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บ และก็หมดสติไป ซึ่งพอเขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขากลับพบว่าตัวของเขานั้นก็อยู่บนเครื่องบินส่วนตัวของทอมมี่ แถมพวกเขาก็กำลังบินมุ่งหน้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดของทอมมี่อีกด้วยซึ่งตอนนี้ทอมมี่เขาก็รู้สึกเป็นหนี้ชีวิตของพระเอกที่ตัวของพระเอกนั้นก็กล้าที่จะเสี่ยงชีวิตยื่นมือมาช่วย ทอมมี่ก็เลยพูดเล่าให้กับพระเอกฟังว่าเคนตะกับฉันพวกเราทั้งคู่ก็โตมาด้วยกันแต่ทว่าหัวหน้าแก๊งของพวกเรานั้นมันก็มีได้เพียงคนเดียว เขาก็เลยตัดสินใจพยายามคิดที่จะฆ่าฉัน และพอแก๊งของเราจับได้พวกเราก็เลยสั่งเนรเทศเขาออกไป มันก็เลยคิดที่อยากจะแก้แค้นพร้อมกับแย่งชิงอำนาจและจัดการพวกอาราชิคาเกะทุกคน และหลังที่พวกเขาบินมาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นพอเห็นผู้คนในประเทศนี้พระเอกเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจและพอมาถึงปราสาทของอาราชิคาเกะ ทอมมี่เขาก็เลยพูดแนะนำกับพระเอกได้รู้จักกับหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่ชื่อว่าอากิโกะซึ่งเธอก็เป็นนินจาสาวมือฉมัง แต่ทว่าทางด้านอากิโกะเธอก็ชอบขัดคอกับทอมมี่อยู่เป็นประจำและหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้พบกับย่าของทอมมี่ซึ่งเธอก็เป็นหัวหน้าแก๊งอาราชิคาเกะเซนซึ่งการที่พระเอกนั้นได้ช่วยชีวิตของทอมมี่เอาไว้ ทอมมี่ก็เลยยื่นข้อเสนอพิเศษให้กับพระเอกไปนั่นก็คือการเข้าร่วมแก๊งกลายเป็นนินจาแต่ทว่าพระเอกเขาก็ต้องผ่านด่านทดสอบทั้ง3ของอาราชิคาเกะให้ได้ซะก่อนซึ่งตลอดเวลา600ปีที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่เคยเปิดรับคนนอกให้เข้าร่วมการทดสอบนี้มาก่อนซึ่งก่อนอื่นพระเอกเขาต้องเริ่มเรียนรู้ทักษะของนินจาเพราะพวกเขานั้นต่างก็เป็นทั้งสายลับสายสืบผู้คุ้มครองและก็นักแทรกซึมแต่ทว่าระหว่างการทดสอบขั้นพื้นฐานนี้ทางด้านอากิโกะ เธอก็ทำการตรวจหาประวัติของพระเอกแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามค้นหายังไงไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือหรือผลจากการสแกนใบหน้ามันก็ไม่พบหรือมีประวัติของพระเอกแสดงให้เห็นเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใครกันแน่ แต่ทางด้านของทอมมี่เขาก็ยังยืนยันพร้อมกับพูดตอบกลับอากิโกะไปว่าคนที่ฉันพากลับมาที่บ้านนั้นเขาก็เป็นคนดีและเขาก็จะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราและในที่สุดมันก็มาถึงด่านทดสอบขั้นแรกซึ่งด่านนี้พระเอกก็ได้เรียนรู้ถึงการชำระล้างทิฏฐิชำระล้างความโกรธและก็ความกลัวซึ่งในด่านนี้ก็มีปรมาจารย์ที่ชื่อว่าฮาร์ดมาสเตอร์ที่ดูแลด่านทดสอบด่านนี้ซึ่งพระเอกเขาก็ต้องทำการแย่งถ้วยน้ำที่ฮาร์ดมาสเตอร์นั้นถืออยู่ให้ได้โดยไม่ตกหล่นหรือมีน้ำกระชอกออกมาจากถ้วยซึ่งเขาก็มีโอกาสแค่4ครั้งเท่านั้น ซึ่งหลังจากผ่านไป3ครั้ง ไม่ว่าพระเอกเขาจะพยายามต่อสู้หรือพยายามแย่งถ้วยจากฮาร์ดมาสเตอร์ยังไง เขาก็ไม่สามารถทำมันได้สำเร็จ แต่ในรอบสุดท้ายนี้พระเอกเขาก็ดูแปลกไปซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นก็ได้ละทิ้งทิฐิละทิ้งความโกรธที่มีและเลือกที่เดินถือถ้วยไปหาฮาร์สมาสเตอร์พร้อมกับพูดขอแลกถ้วยกับเขาดีๆอย่างนอบน้อมซึ่งมันก็ได้ผลแหมรู้แบบนี้ทำไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นคืนนี้ทุกคนต่างมาร่วมดื่มฉลองให้กับพระเอกและก็ทอมมี่ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ทอมมี่เขาก็จะขึ้นแท่นกลายเป็นผู้นำแก๊งแทนคุณย่าของเขา เขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าข้าก็อยากให้เจ้าผ่านการคัดเลือกและสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับข้าอย่างกับพี่น้อง แต่ทว่าทุกอย่างที่พระเอกทำลงไปนั้นมันก็เป็นแผนของเคนตะตั้งแต่แรกที่ให้พระเอกเข้าไปทำการแทรกซึมและทำให้ทอมมี่นั้นไว้ใจ และหลังที่งานเลี้ยงจบลงพระเอกเขาก็รีบออกแอบมาหาเคนตะที่บ่อน้ำพุร้อนพร้อมกับพูดเล่าบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ให้กับเคนตะฟังพอได้ยินแบบนี้เคนตะก็เลยทำการยื่นของรางวัลเป็นลูกเต๋าให้กับพระเอกไปซึ่งลูกเต๋าพวกนี้มันก็เป็นเกมที่ชายคนที่ฆ่าพ่อของเขาโยนให้พ่อของเขานั้นเล่นก่อนตาย แต่ทว่าหลังที่พระเอกกลับเข้ามาทางด้านอากิโกะเธอก็สังเกตเห็นความผิดปกติเธอจึงพยายามสืบหาต่อว่าตัวของพระเอกนั้นพยายามปิดบังอะไรไว้กันแน่เช้าวันต่อมาทอมมี่เขาก็เลยเดินมาหาพระเอกพร้อมกับยื่นดาบแสงยามารงรุ่นซึ่งเป็นดาบของพวกนินจาและเป็นดาบประจำตระกูลของพวกเขาทำการยื่นให้กับพระเอกเป็นของขวัญที่ตัวเขานั้นก็สามารถเอาชนะด่านทดสอบแรกมาได้แต่ทว่านี่คือนี้เองทอมมี่เขาก็พบว่าตอนนี้เคนตะก็ได้บินกลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วพวกเขาจึงยกพลไปที่ชินจูกุซึ่งพอมาถึงทอมมี่อากิโกะและก็พระเอกพวกเขาต่างก็แยกย้ายกันไปตรวจดูอาวุธที่พวกเคนตะขนมาจาก LA ซึ่งหลังที่แต่ละคนแยกย้ายกันไปอากิโกะเธอก็ได้โชว์ลีลาจัดการพวกโยกุซ่านับ10คนซึ่งพอพระเอกเห็นแบบนี้เนื่องจากเขาก็อยู่ฝ่ายเดียวกันกับเคนตะเขาจึงแอบย่องเข้าไปที่ด้านในตึกเพื่อพยายามส่งข่าวนี้ให้กับลูกน้องมือขวาของเคนตะเพื่อให้พวกเขานั้นทิ้งปืนเอาไว้ที่ด้านในตัวของพระเอกเองก็จะได้ความดีความชอบและทำให้ทอมมี่เชื่อใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของทอมมี่หลังที่เขาเจอเคนตะแล้วเขาก็พยายามจะจัดการปิดจ็อบเคนตะเพื่อจบเรื่องนี้ซะแต่ทว่าเคนตะเขาก็มีทักษะในการใช้ดาบที่เหนือกว่าจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วทอมมี่เขาก็พลาดท่าแต่ทางด้านของเคนตะเขาก็กลับไม่ลงมือฆ่าแถมยังกระโดดหนีหายไป ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็พาพวกเขาทุกคนมาดูอาวุธที่เคนตะแอบขนมา พอเห็นแบบนี้ทอมมี่เขาจึงตัดสินใจรีบโทรหาพันตรีโอฮาร่าหรือสกาเลตเจ้าหน้าที่พิเศษของ G.I. Joe และเขาก็ยังพูดบอกกับเธอไปอีกว่าเคนตะมันก็ทำงานให้กับคลับบ้าทางด้านอากิโกะเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าพวกคลับบ้ามันก็เป็นเครือข่ายลับกลุ่มก่อการร้ายระดับโลกที่มีสุดยอดเทคโนโลยี ซึ่งพวกมันก็จ้องที่ยึดโลกของพวกเราด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดที่มันมี ส่วนทางด้านของสกาเลตเธอก็เลยพูดตอบกลับทุกคนไปว่าตัวของเธอนั้นก็กำลังจะบินไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะตอนนี้บาลเนสเธอก็กำลังบินไปที่ญี่ปุ่นฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่พวกคล็อบบ้าต้องการจากประเทศของคุณเป็นแน่ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนี้เขาตัดสินใจ แอบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากปราสาทแต่ทว่าครั้งนี้ทางด้านอากิโกะเธอก็แอบสะกดรอยตามพระเอกออกมาด้วย แต่ทางด้านพระเอกเขาก็รู้ทันเลยทำการชิ่งอากิโกะมาหาเคนตะที่ห้องลับใต้ดินได้ทันเวลาพอทางด้านพระเอกเขาเจอเคนตะอยู่กับบารอนเนสพวกของคอบบ้าพระเอกก็เลยคิดที่อยากจะเลิกทำงานให้กับพวกเขาแต่ทางด้านของบารอนเนสเธอก็ทำการเปิดคลิปวิดีโอของคนที่ฆ่าพ่อของเขาให้กับพระเอกดูพร้อมกับพูดบอกพระเอกไปว่าถ้าหากนายอยากล้างแค้นกับพ่อของนายแล้วก็ฉันให้เวลานายอีก3วันเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันก็จะปล่อยตัวมันให้เป็นอิสระและด้วยความโกรธแค้นทั้งหมดที่พระเอกมีเขาต้องตัดสินใจยอมทำตามข้อตกลงเดิม และในที่สุดมันก็มาถึงด่านทดสอบที่2กับทางด้านปรมาจารย์บลายมาสเตอร์เขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าบททดสอบนี้มันก็เป็นบททดสอบส่วนตัวที่คุณจะต้องเผชิญด้วยตัวคุณเองซึ่งหลังที่พระเอกเดินตามแสงสว่างนี้ไป เขาก็ได้เห็นภาพในอดีตของเขาตอนที่พ่อของเขาถูกฆ่าและนี่แหละคือด่านทดสอบที่2มันคือการเปิดเผยสิ่งที่หลบซ่อนเอาไว้อยู่ภายในจิตใจที่มันก็เป็นจุดอ่อนของพระเอกทางด้านปรมาจารย์บายมาสเตอร์เขาจึงพูดบอกกับพระเอกไปว่าหากคุณไม่สามารถปล่อยวางเรื่องพวกนี้ได้ วันพรุ่งนี้คุณจะไม่สามารถผ่านด่านทดสอบสุดท้ายได้เป็นแน่ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้พระเอกต้องตัดสินใจแอบลอบเข้ามาที่ด้านใน war room เพื่อพยายามจะปิดระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนี้แต่ทว่าทางด้านของทีมอากิโกะพวกเขาก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวพอเห็นแบบนี้อากิโกะเธอจึงรู้ดีว่าเรื่องนี้มันไม่น่าใช่ฝีมือของคนนอกเธอจึงตัดสินใจรีบเข้าไปตรวจค้นที่ห้องพักของพระเอกแต่ทว่าทางด้านพระเอกเขาก็สามารถกลับเข้ามาที่ด้านในห้องพักของเขาได้ทันก่อนที่อากิโกะเธอจะเข้ามาที่ด้านในซึ่งพอเธอเจอพระเอกอากิโกะเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าครอบครัวนี้มีค่ากับเธอมากแค่ไหน และฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวนี้ทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าพ่อของเขาก็ถูกฆ่าตายตั้งแต่เด็ก และพอฉันพยายามหาสาเหตุฉันกลับพบว่าทุกอย่างเกี่ยวกับพ่อของฉันมันก็คือเรื่องโกหกแม้แต่กระทั่งชื่อตัวของฉันเองและพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับเธอไปว่าถ้าหากฉันสามารถผ่านด่านทดสอบด่านสุดท้ายได้ ฉันก็จะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเธอใช่ไหม ซึ่งพอได้ยินแบบนี้อากิโกะเธอก็เลยเคลิ้มตามและก็เห็นใจในสิ่งที่พระเอกพูดและในที่สุดด่านทดสอบด่านสุดท้ายมันก็มาถึงทางด้านปรมาจารย์บายมาสเตอร์เขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าถ้าหากคุณไม่ผ่านด่านนี้คุณจะต้องตายซึ่งเนื่องจากพระเอกเขาก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ที่ถ้ำด้านล่างนี้มันคืออะไรกันแน่ซึ่งหลังที่เขากระโดดลงมาที่ด้านล่างแล้วพอเขาใช้เท้าเหยียบไปที่แผ่นหินใจกลางห้อง ทันใดนั้นพวกงูยักษ์โบราณมันก็พุ่งตรงมาที่พระเอกซึ่งทางเดียวที่เขาจะรอดคือเขาต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์งูพวกนี้มันถึงจะไม่ทำร้ายและก็ไว้ชีวิตเขาแต่ทว่าเนื่องจากพระเอกเขาก็มีไฟแค้นฝังหุ่นในขณะที่งูยักษ์มันกำลังจะจัดการปิดจ็อบเขาทางด้านอากิโกะเธอตัดสินใจรีบกระโดดลงมาช่วยพร้อมกับรีบตะโกนให้พระเอกนั้นปีนกลับไปที่ด้านบนแต่ทว่าการที่เธอนั้นก็ทำผิดกฎของแก๊ง จึงทำให้เธอนั้นต้องถูกลงโทษพระเอกเขาจึงไม่มีทางเลือกเขาตัดสินใจ ยอมพูดเล่าให้กับย่าของทอมมี่ฟังว่าตัวเขาเองก็มีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อทำการแก้แค้นให้กับพ่อของเขา และก่อนที่พระเอกจะจากไปเขากับทอมมี่ก็ได้ทำการกรีดเลือดที่มือของพวกเขาและจับมือขอโทษพร้อมกล่าวคำอำลาแต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของพระเอกในเมื่อเขารู้เส้นทางทุกอย่างรวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับทุกตัวในปราสาทแห่งนี้ เขาตัดสินใจย้อนกลับเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับแกล้งทำให้สัญญาณเตือนภัยดังเพื่อดูว่าเขาจะได้รู้ที่ซ่อนของอัญมณีประจำตระกูลของทอมมี่ว่าพวกเขานั้นแอบเก็บซ่อนเอาไว้ที่ไหนซึ่งหลังที่เขารู้แล้วทางเดียวที่จะเปิดและขโมยมันออกมาได้ นั่นก็คือเขาต้องใช้เลือดของทอมมี่ที่มันก็เป็น DNA ในการเปิดเซฟลับนี้ แต่ทางด้านอากิโกะเธอก็รู้ทันแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็ไม่กล้าลงมือฆ่าพระเอกพระเอกจึงตัดสินใจรีบเอาอัญมณีแห่งดวงตะวันนี้เอาไปยื่นให้กับเคนตะเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาต้องการแต่พอเขาเจอตัวคนที่ฆ่าพ่อของเขาพอเขารู้ความจริงว่าชายคนนี้มันก็เป็นพวกเดียวกันและทำตามคำสั่งของคล็อปบ้าตอนนี้เขาจึงรู้แล้วว่าตัวของเขาเองเขาก็ถูกหลอกใช้ซึ่งทางด้านของทอมมี่กับอากิโกะพวกเขาทั้งคู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมุ่งหน้ามาหาพระเอกและพอพวกเขาปะหน้ากันพระเอกเขาก็เลือกที่จะไม่สู้พร้อมกับกระโดดหนีไปจัดการกับพวกลูกน้องเคนตะแทนซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนจึงตัดสินใจสงบศึกพร้อมกับรีบกลับไปที่ปราสาทอาราธิคาเกะก่อนที่เคนตะนั้นจะใช้อัญมณีแห่งดวงตะวันจัดการถล่มที่นี่จนสิ้นซาก ซึ่งพอทางด้านเคนตะมาถึงเขาก็ไม่รอช้า รีบใช้พลังของอัญมณีจัดการเผาทำลายทุกอย่างในอาราชิกาเกะจนไหม้กลายเป็นจุน แถมตัวของเขานั้นก็ยังคิดที่จะฆ่าปิดจ็อบย่าของทอมมี่เพื่อทำการยึดทุกอย่างในแก๊งนี้ให้เป็นของตน ซึ่งถึงแม้ว่าสกาเลตเธอตามมาช่วยสมทบร่วมบู๊ต่อสู้ด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ถูกพวกเคนตะจับตัวส่วนทางด้านของบารอนเนสเธอก็ถูกเคนตะหักหลังเช่นกันพอรู้แบบนี้จึงทำให้เธอกับสกาเลตยอมที่ทำการสงบศึกชั่วคราวและหลังที่พระเอกกับทอมมี่กลับมาถึงทุกคนตัดสินใจที่ช่วยกันร่วมบู๊ต่อสู้ต่อกรกับแก๊งของเคนตะ และภายในพริบตาทางด้านพระเอกกับทอมมี่พวกเขาก็สามารถจัดการกับพวกแก๊งยูกุซ่าที่ล้อมวงมารุมกินโต๊ะพวกเขาจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ แต่ทว่าตอนนี้เคนตะเขาก็มีพลังอำนาจของอัญมณีอยู่ในมือ พวกเขาตัดสินใจช่วยกันดึงความสนใจของเคนตะพร้อมกับทำการจุดระเบิดใส่ไปที่ตัวของเขาจนในที่สุดทางด้านทอมมี่เขาก็สามารถแย่งอัญมณีประจำตระกูลของพวกเขามาจากเคนตะได้ แต่ทว่าด้วยความแค้นฝังหุ่นของทอมมี่เขาก็เลยลืมตัวไปชั่วขณะใช้พลังของอัญมณีแห่งดวงตะวันคิดที่จะทำการเผาทำลายเคนตะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเคนตะก็สามารถหนีรอดไปได้พระเอกตัดสินใจรีบวิ่งตามไปพร้อมกับทำการลากเคนตะนั้นลงไปยังถ้ำของงูยักษ์โบราณให้มันกัดกินตัวของเขานั้นจนตายในที่สุดซึ่งในครั้งนี้เนื่องจากพระเอกเขาก็ยอมปล่อยวางเรื่องทุกอย่างในอดีตแล้วจึงทำให้ตัวของเขานั้นก็ไม่เป็นอันตรายจากพวกงูยักษ์แต่อย่างใด และหลังจบเรื่องวุ่นวายทั้งหมดแล้วย่าของทอมมี่เธอก็เลยพูดบอกกับหลานของเธอไปว่าทอมมี่นั้นเขาก็ฝ่าฝืนกฎของตระกูลเพราะตัวเขานั้นก็ดันใช้พลังของอัญมณีกับผู้อื่นจึงทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้ตามที่ตัวของเขานั้นคาดหวังเอาไว้คราวนี้ล่ะทอมมี่เขาก็ถึงปีแตกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟพร้อมกับพูดขอถอนตัวจากแก๊งนี้ทันที และก่อนที่เขาจะออกไปเขาก็ยังพูดบอกพระเอกอีกว่าหากฉันเจอแกอีกแล้วก็ฉันจะฆ่าแกทิ้งซะซึ่งหลังจากที่ทอมมี่จากไปแล้วทางด้านสกาเลตเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับยื่นแฟ้มประวัติของพ่อพระเอกกับเขาดูว่าพ่อของนายนั้นก็เคยเป็นหนึ่งในทีมของ G.I. Joe และฉันก็อยากให้นายมาร่วมงานกับเราเพื่อต่อกรกับพวกคนชั่วอย่างคลอบบ้าซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดตอบกลับกับทุกคนไปว่าอย่างแรกที่ผมจะทำก็คือการพาทอมมี่กลับมาที่บ้าน พร้อมกับทำการใส่ชุดนินจาสุดไฮเทคที่มันก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของทางด้าน Snake Eye ก่อนที่ตัวเขานั้นจะขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งออกไปจากที่นี่ทันที ส่วนทางด้านท้ายเครดิตของหนังเรื่องนี้ทางด้านทอมมี่เขาก็ได้เจอกับบารอนเนสตัวแม่ของคอปบ้าซึ่งเธอนั้นก็ได้ทำการทาบทามให้ทอมมี่นั้นร่วมมือกับคอปบ้าเพื่อทำการล้างแค้นในสิ่งที่เขาเพิ่งสูญเสียไป ซึ่งทางด้านทอมมี่เขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไป ว่าต่อจากนี้ไปให้เรียกผมว่า Storm Shadow และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ